อู้ดินสมองตัวนี้จารย์เต้ย ไงเนาะ ดินสมองจัดๆครับดูอ่ะโอ้ยจมมาทำไงเนาะดูอ่ะ อู้ ไม่แกกล้าลงอ่ะ ทำไมแกกล้าลงทำอ่ะดูอ่ะ อู้ เสียวดินหักมากครับ อันนี้สมองจ๋าเลยนะครับ ตอนแรกแกเดินไปอะช่วงตรงนี้ไม่ถึงอะตรงนั้นสมองอะ ดูอะน่วมหมดแล้วอะ ไม่กลัวอะไรครับกลัวดินขาดครับ โอ้ปลาไหลบ่ อ่า มีอารมณ์เล่นปลาไหลนะ <laughs> ไหนวะ โอ้ อะ อะเด้อ มีปลาไหลตัวหนึ่งครับ ตัวน้อย อ่ะเดี๋ยวคุยสนทนาธรรมกันครับจะเอายังไงดี จม เดี๋ยวก็จม กลัวจมอยู่นะนี่ กระตุ้งถาม มันไม่จมบอกมันว่า ดูอะ เสียวเหมือนกันครับ <laughs> โอ้สมองล้วนๆครับที่สมอง โอ้นั่นนั่นนั่นปลาไหลปลาไหล ปลาไหล ปลาไหลน้อยอีกแล้วโอ้โห มีแต่ปลาไหลน้อยครับแถวนี้ครับ
เปิดเปิดเปิดได้เลย เนี่ยเด็กแกงเนี่ย ก็แค่แค่ตรงนี้เดียวนั่นแหละ แค่โกงสีตรงนี้แข็ง นี่เอาไม่ได้ ไม่ได้ เก็บเก็บไป ไหลเกิน โอ้ป๋าตุงรับงานไหม เปลี่ยนไปเลยอ่าดูอ่ะดูอ่ะมันมันรอดออกมาจากนั่นน่ะ
โอ้โห โอ้
พังเลย รอดออกมาแล้ว
ดินดินดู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 ดินขาดแล้ว
เฮ้ยพังแล้ว
จานเต้ย พังแล้ว เต้ย
พังแล้วพังแล้ว
ไอ้ดินขาดเลย
ไปก่อนถอยไปก่อน
ถอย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 ลูกพี่
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
โอ้ ถอยถอยถอยลูกพี่ มันเริ่มขาดแล้วเนี่ย
เนี่ยเป็นแค่ตรงนี้นิดเดียวเอง
ดูอะว่าถ้าไม่คูยืนตรงเนี้ย พังลงเลยไปไปลูกพี่ออกก่อนออกก่อน
โอ้ยเนี่ยเนี่ยมันไหล
ดูอะดูอะ ดูอะ
พังหมดแล้วเนี่ย
พังเลยอะ โอ้ ทำไงวะเนี่ย เดี๋ยวต้องโกยดินมาใส่ครับ เพราะว่า อันตรายสุดๆครับ
แค่นี้น้องเลย เนี่ยเสียแค่ตรงนี้นิดเดียว เนี่ยแห้งแล้ว
อันตรายนะ ต้องโกยดินมาปูใหม่ <laughs> เฮ้ย ยัง ใส่ใส่ โอ้ยกบกบกบมันกัดไหมวะพี่กบ กบกบ อู้อู้ตัวอย่างใหญ่อะอู้
เอา
อ่ะเอาปลาไหลเอาเอาไปเดี๋ยวมันกัด
จับ จับ
เอาเอาไปเอาไป
จับมา
เอาเอาปลาไหลไปด้วยอู้กบตัวใหญ่ๆอะ โชว์หน่อยดิอู้อีโพยกบใหญ่จัดเลย ปลากบ เดี๋ยวมาดูงานต่อครับ ทั้งกบทั้งปลาไหล ทั้งดินสไลด์ อันตรายจริงครับ พื้นที่ตรงนี้ ทำงานเสี่ยงทุกอย่างครับ ดูอะพังลงมาอีกแล้ว มันไม่อยู่แล้วนี่ดูอะ ไม่อยู่แล้ว พังหมดเลยอ่ะ ยิ่งวางยิ่งพังครับ ทำไม่ได้นะ <coughs>
เฮ้ยบางบัดเจ๊ เฮ้ยบางบัด บัดจากตาเหรอครับ บัดตา
โอ้โหน่าจะได้แค่นี้หรือเปล่า ดูอะ อันตรายมากครับ จารย์เต้ยไม่กล้าเดินลงนาเลยอ่ะ ต้องต้องต้องโกยดินมาวางแล้วเดินนะทุกคน
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
จะลองนูลองต้องจีกันเนาะ
ฮะเออ
จีลองลานี่
เออ เธอปนัดเวียดเดล
บัตรเททีมเทเฮ้ย
วันแต่เราก็กัดเราเลย เพราะว่าสมองไม่โหเจริญเพิ่มก็
อย่าไปสุดลอง
โม่โหทีละ
อืม
ไม่เหลือไม่เหลือ
ไม่เหลือทำไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
บัตรทีมเทเฮ้ยบัตรเฮ้ย
น้อยวัด
บัตรอย่างนี้เจ้าเฮ้ย
ใช่แต่บัดตัวนี้ บัดอะไร
บัตรลายอยู่นี่ก็
ใช่ใช่แล้วก็กัดเราเลย จบ
ดูมันพังลงมาเรื่อยๆแล้ว
ไหลมันไหลมันไหล
อ่ะเอาใหม่ครับ <laughs> โอ้ตรงนี้ทำไม่ได้เอาตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้น่าจะดีกว่าครับ ไป จ้วงใหม่เลยครับพี่น้อง อุ้ย เจออีกแล้ว ดินสมองอีกแล้ว มันจะอยู่ไหมเนี่ย
โอ้ฝั่งนี้ยิ่งเละ
โอ้ เละกว่าเดิมอีก อะยังไง ดูอ่ะโอ้
โรคแบบโรคสมาน
ไป
โรคแบบโรคสมานบทนี้
ไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ